สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชมครับที่ชมในช่องตักศิลาโหรา Channel นะครับผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลา หรือในนามฉายาหมอดูหน้าโหดนะครับมาในศาสตร์ ราหูพารวยศาสตร์ที่จับดาวหรือจับตัวเลขให้แปลเปลี่ยนเป็นเงินแปลเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อให้ท่านได้ มีรายได้เสริมแค่เพียงแค่กด เข้าไปในโทรศัพท์มือถือของแต่ละท่านแต่ละนะครับ แล้วก็เลือกดวงดาวมาในศาสตร์ราหูพารวยเราจะวิเคราะห์ดวงดาว ที่มี10ดวงดาวให้เหลือแค่4ดวงดาว แล้วให้พวกท่านจับดวงดาวนั้นๆไปใช้ไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันแต่ละวันแต่ละมื้อให้ได้ค่ากับข้าวกันนะครับเช้ากลางวันเย็นนะฮะตรงนี้ได้เลยนะครับผม มาใน วันนี้ก็เข้ามาวันที่10นะครับวันจันทร์ที่10นะครับมี4ดวงดาวเช่นเคยที่โคจรเข้ามาอยู่ในภพลาภะนะครับก็คือภพโชคลาภนะครับในวันจันทร์ที่10นี้นะครับดวงดาวดวงแรกก็คือโคจรเข้ามาก็คือดาวพุธก็คือเลข4นะครับเป็นดวงดาวแห่งการคำพูดการเจรจาการสื่อสาร การทำงานในโลกออนไลน์พ่อค้าแม่ค้าอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวศุกร์ ครับดาวแห่งการเงินและความรักดาวแห่งของดีสวยกันงามๆทำงานก็เกี่ยวกับทำงานเกี่ยวกับสถานบันเทิง นะครับนักแสดงนะครับ นักศิลปะอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์นี่คือถ้าเป็นศาสตร์เลขเจ็ดตัวเก้าฐานก็เรียกเป็นหัวหน้ากลุ่มดวงดาวบาปพระเคราะห์นะครับบาปพระเคราะห์เป็นดวงดาวนะครับดวงดาวในกลุ่มก็คือเทพแห่งความทุกข์ตมเก็บกดถ้าทำงานทำเกี่ยวกับอาชีพ ขายที่ดงที่ดินเดินที่ทำงานอบตรับราชการอบตผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับทำงานกับปลูกต้นมงต้นไม้นะครับ ธุรกิจเกี่ยวกับ พวก วัสดุก่อสร้างก็คือดาวเสาร์ร่างกายลักษณะร่างกายดูตัวนี้นะครับถ้าเลข7ถ้าเลข7ไม่ชนเสียในศาสตร์เลข7ตัวเก้าฐานเนี่ยถือว่า สุขภาพดีถ้าเลข7เสียถือว่าสุขภาพย่ำแย่คือเราจะดูว่า อายุอะไรยืนยาวเราดูที่เสานะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอังคารนะครับ ดาวแห่ง นักเลงนักรบขุนพลการเสี่ยงทายเสี่ยงโชคนะครับการเล่นหุ้นนะฮะนักกีฬาทหารตำรวจนะครับทำงานเกี่ยวกับพวกอุบัติเหตุเพศภัยอย่างเช่นขายประกันตัวนี้นะครับ สี่ดวงดาวตัวนี้ลองจับคู่กันแล้วเอาไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกัน ดูว่า จะเอาตัวเลขไหนนะครับหรือจับตัวเดียวหรือจับ2ตัวหรือจับ3ตัวสุดแต่ ถนัดนะครับตรงนี้ครับ นะครับผม ท่านใดที่สนใจในศาสตร์ตัวเลขนะครับผมมีลิงก์ไลน์กลุ่มมีการวางลิงก์ไลน์กลุ่มไว้ใต้คลิปนี้แล้วก็เบอร์ส่วนตัวไลน์ส่วนตัวทักไลน์ส่วนตัวเข้ามานะครับแล้วผมจะดึงเข้ากลุ่มนะครับจะดึงเข้ากลุ่มนะครับมีการวางตัวเลขแต่ละวันนะครับจับ คู่ให้เรียบร้อย แล้วก็มีหลากหลายอาจารย์หลากหลายแอดมินให้ท่านได้เลือกได้สรรหาได้เลือกนะว่าท่านจะชอบอาจารย์ท่านใดแอดมินท่านไหนนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอเรียนเชิญพิสูจน์กับผมในศาสตร์ราหูพารวยนะว่า พูดจริงหรือเปล่าว่า ได้ค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับผม แล้วก็ท่านใดที่ติดตามชมในช่องนี้ก็ช่วยกรุณากดถูกใจช่วยแชร์กดติดตามเพื่อเป็นฝันกำลังใจต่อสถาบันตักศิลาของเราและตัวของผมและแอดมินทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมขอจบคลิปในเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่โชคลาภนะครับมั่งมีสีสุขกันทั่วหน้านะครับผมสวัสดีครับผม